ใช่
ใช่นะ ยืนยันขนลุกเลย เอาแล้ว
แม่ไทรทองให้แล้ว
อุ้ยครับเกิดเหตุการณ์ ประหลาดเกิดขึ้นครับ มีใครเห็นอย่างเราไหม รูปคนแก่ผมบ๊อบ แหวกกลาง หน้าแม่ เอ่อไทรทอง เดี๋ยวเราจะไปให้ เอฟ ซี ยืนยันว่าเห็นอย่างเราไหม ดูหน่อยว่าตรงนี้เห็นเป็นเหมือนคนแก่ไหม
เดียวอยู่ไสล่ะบัด
เห็นไหม สีขาวควันทูบเห็นไหม
เออ เห็นเห็นเห็น
เห็นควันทูบเป็นเป็นรูปผู้หญิงคนแก่แหวกผมกลางไหม
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหม
ใช่
เห็นไหม
เออ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่นะ ยืนยันขนลุกเลย เอาแล้ว
แม่ไทรทองให้แล้ว
รูปคนแก่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เป็นควันไหนไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นควันไหม เนี่ยหน้าคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย
ว้าย่าออกมารับ
เนี่ยหน้าคนเลยเนี่ยเห็นไหมตาตาจมูกเห็นไหมแล้วก็ผมแหวกกลางเนี่ยเป็นคนเนี่ยเห็นไหม
ย่าออกมารับ
เห็นไหมเนี่ย
เลย ไอ้อำอยู่ตรงนี้พอดีเลยอยู่ตรงหัวไอ้อำพอดีเลย
เนี่ยชัดเลยเห็นไหมกล้องนี่เห็นไหม
อยู่ตรงหน้าอยู่ตรงหน้าไง
เอาแล้ว สาธุ ไอเราก็คิดว่าเราเห็นคนเดียวนะ
ตอนแรกเห็นพูดอยู่ดูนะควันธูปมันจะมีตัวเลข
เออที่ผมพูดน่ะ
เนาะ
ฮะ เจ็ดแปดบ่ แปดเจ็ด แปดเจ็ดจริงๆเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
หึ
โทรศัพท์ไม่ให้แล้วนะ
ฮะ วาย <laughs> เครื่องทำมาหากินนี่น่ะ เออ
ขอแก้วน้ำ
เออ
ขออีกแหละขอนู่นขอนี่
เอาแล้วเอาแล้วไปทางไหนล่ะ เอาดูกันไปอย่าไปขยายมากอย่าไปขยายมาก เดี๋ยวมันแตก เออเอาแค่ว่า ได้เห็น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 แกยิ้มให้อีกนะ ผมก็พูดไปแล้วนะว่าเดี๋ยวระวังดูคนทูบนะจะมีตัวเลขเนาะ
แล้วทำยังไงจะเห็นอยู่อยู่ในไลฟ์สดเหรออยู่ในไลฟ์หรือว่าถ่ายรูปไว้
อืม ถ่ายรูปมาแล้วน้องมาแล้วแม่ย่ามารับแล้วฮะไปแล้วไปทางไหนแล้วครับนี่นั่นบอกแล้วว่าอย่าไปกด นั่นนั่นนั่น ทำไมเอาก่อนครึ่งครึ่งอ่ะนี่ครับเห็นไหมครับ
แล้วทำยังไงจะได้
ยือฮาเอาไงดีครับนี่ เราทำไงต่อถ้าเห็นแบบนี้เราทำไงต่อครับนี่
สาธุ ไลฟ์ต่อ
เนาะ ต้องไปไหว้ต่อใช่ไหม
ไลฟ์ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปคอมเมนต์จะได้เราจะได้เห็น
รูปหน้าคนแก่เนาะ
ใช่ รูปหน้าแม่ไทรทองออกมารับชุดไทย
อืม โอ้โห
แม่ไทรทองออกมารับชุดไทย
ฮะ
แม่ไทรทองออกมารับชุดไทย
ใช่ใช่เจ้าแม่ออกมา โอ้ย นี่ไงครับนี่ นี่ ตรงขาวๆตรงควันกลุ่มกลุ่มกลุ่มควันนะเห็นไหม
จ้ะ
กลุ่มควันเห็นหน้าคนป่ะครับ เห็นเป็นหน้าคนเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้ กลุ่มควันทูบเนี่ย
อืม
เนี่ย
มันยิ้มน่ะ
เห็นไหมปู่หรือย่า
ปูปูปูแก่หรืออะไร
เนาะ
ปูหรือย่า
เอาผู้หญิงผู้ชาย เอาแต่ว่าเห็นเป็นหน้าคนแน่นอนนะเนาะ
อืม
หน้าคนชัดๆเลยครับเนี่ย โอ้ชัดแจ๋วเลยครับ
ดูอีกแม่นไง อืม
อืมเอาดูชัดๆเผื่อเห็นตัวเลข ชัดแจ๋วเลยเนาะ
อืม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยกลุ่มเนี่ยเห็นไหมเห็นหน้าคนเห็นไหม
จ้ะ จ้ะ
ตาตาตัวนี้เป็นผมแสกกลางเห็นไหม หน้าคนนั่งค่อมๆอยู่
หนูว่าเหมือนปู่นะ
เหมือนปู่ไหม
จ้ะ
เนาะโอ้โหครับ
เนี่ยเหมือนตา
ใช่ครับเนี่ยตา
อันนี้ปาก
ตาจมูกปากเลย
ผมว่าปู่
ปู่เนาะ
หนูว่าปู่
ปู่
ผมว่าปู่ ไม่ใช่ย่า
ถ้าย่าต้องผมเนาะอันนี้ผมสั้นเนาะ โอ้โหหน้า
แน่นอนเลย
อืม
โอ้
ดูดิมีเลขไหม เผื่อปู่ให้
เห็นเห็นตัวเลขไหมแม่
ต้องคนนี้เขาดูไง
เห็นตัวเลขไหมเห็นตัวเลขไหม ตัวเลขแถวควันทูบอ่ะเห็นจะเป็นเลขตัวไหนไหม เราดูก่อน
ให้เงินดู
กำลัง เพ่งพินิจดูว่าย่าหรือปู่นะครับจะให้ เลขควันทูบเราไหมนะงวดก่อนนะมีคนเห็นควันทูบลอยในกล้องนะ
อ๋อ
ถูกเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะเอ้ยเก้าเจ็ดเก้าตรงๆเนาะโอ้โหคนจะดวงเนาะ
อืม
ถูกเป็นล้านนะ ไม่ใช่ถูกไม่ใช่ถูกร้อยสองร้อยนะถูกเป็นล้านเลยเนี่ย คักแท้
ของแท้
ของแท้แน่นอน ต้องอาจารย์น็อตตี้ นะไม่เห็นเอาไม่ว่า เอาให้ เอฟ ซี ดูก่อนว่า จะเห็นเป็นเลขตัวไหนกันบ้างไหม โอ้โหชัดแจ๋ว
ใจตุ้มๆต่อมๆนะ
จะได้เจออาจารย์
อ่าแซ่บ ไอ้ขวางตุ้งอยู่บ้านอ้อย
เอานี่ครับตอนที่เรา เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับนำชุดไทย มาถวาย เนาะหลังจากที่ถูกกับแม่นะ ถูกเป็นล้านเลยนะครับแล้ววันนี้ก็นี่ครับรูป ตรงจุดนี้เลยนะ ที่ถ่ายคือตรงนี้ ตรงนี้เลย เห็นเป็นเลขอะไรไหม หน้าคนชัดๆเลย เอาแล้วนะ แม่ย่าจะให้โชคใหญ่แล้วจะเห็นเป็นเลขอะไรมั่ง สงสัยจะชอบชุดไทยชุดแดงบอก แม่เราก็จัดพอดีนี่เนาะ วันนี้ก็มีคนมาถวายจริงๆเลย จัดพื้นที่ให้ ลองส่องกันใหม่เนาะ ลองส่องกันใหม่ แม่ย่า จะมีตัวเลขให้เราไหม มาส่องกันใหม่มาส่องกันใหม่ แต่เลขแปดตอนนั้นยังไม่หายนะ ก็ยังชัดแจ๋วอยู่ อ่ะไล่ดูนะครับเด้อ เอฟ ซี เด้อ ไล่ดูในคลิปไล่ดูในคลิปสั้นนี่แหละ เจอตัวไหนก็ stop ดุดเอาแล้วก็ขยายเอาเด้อครับเด้อ แม่ย่าให้โชคอีกแล้วเนาะ ไล่ดูไล่ดู บางคนก็เห็นเป็นปู่บางคนก็เห็นเป็นย่าเนาะ แต่ว่าผมสั้นอาจจะเป็นปู่ก็ได้ ชุดไทยมีกี่ชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่ชุด หนึ่งสองสามใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ชุดนะชุดไทยมีสิบสี่ชุด เอานะครับแล้วแต่เนาะ ความเชื่อความศรัทธาเนาะ รูปหน้าคุณเยอ่าเจ้าแม่ปู่คนแก่ปู่ที่ต้นไทรทอง วันนี้อาจจะมาอีกก็ได้นะครับเลขที่ เอฟ ซี เห็นแล้วก็จุดตัวธูปได้ อ่า สามแปดสองอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ